สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมตุนตัง Channel เราก็อยู่กับเกม Blox Fruits ไม่ต้องแปลกใจนะว่า โอ้ผมทำ shift lock ไม่เป็น ไปไปไปอ้าร้อน ไปฟาร์มอีกหน่อยดีกว่า ตืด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  อะไรอ่ะอะไร ตอนนี้ผมใช้ผลเคลื่อนอยู่ ผมเป็นโลเกีย แตก เข้าหูเต็มเลย โอ้ จีสหูตูไอ้เสียงเบาเกิน จีสยูจีส มานี่ นี่นะ ไม่ต้องถามว่าผมเลิกช้า ไอ้นี่ก็เลิกตีได้แล้ว มานี่ ออกมานี่ แฮ่แฮ่โอ้อีกแล้วเหรอเนี่ยกล้องเบอร์ เลเวล0ว่าไงนะ เราดูไว้เลย มันจัดการได้ จิกจิก ปิวไปไหนเนี่ย สองตัว แต่อีกตัวหนึ่งหาย เอ้ยสาม เราเปิดฮาคิอีกแล้ว โอ้ โอ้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  โอ้โอ้ชีดูด จีดูดโอ้ เอ้ย ตายไม่รู้อ่ะ ดูนะพลังใหม่ ไม่ใช่เซเบอร์ แต่เป็นคาตานะกากากันหนึ่ง เยี่ยม ทำไมต้องมาตีไอ้พวกนี้นั่นล่ะ ไปตีบากี้ไม่ได้เลยสิ เอ้ย โอเค นี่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  PVP ผมเปิดอยู่ ปั๊บ เข้าให้หนึ่งดอก อุ้ย damage แรงมาก damage มันทำไม่เท่านี้นะ ไหน ปิดฮาคิซิ โอ้โห ก็เหมือนเดิมเลย ไปเลย ตุ้ม ตาย แล้วอีกกี่ตัววะ สองตัว มับเข้าให้หนึ่งดอก ไปเลยสองตัว เอ๊ะ เกียร์ไม่แบนหรอก ไม่มันโดเรือไปแล้ว หยุดหยุดหยุดมานี่ ไม่อ่ะตายตายอ้อ อ้อ ตายอีกแล้วอีกแล้วสวยเลยเฮ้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 ยไม่เอาไม่เอา ดูเอฟเฟกต์น้ำนะ เฮ้ยทำไมไม่ยิงเนี่ย เป็นไงสวยปะ เขาไม่ได้อัปเดตอะไรใหม่เลย เราไปที่คุกกันดีกว่า แล้วคุกอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไง ไม่ต้องถามหรอกว่าไปอะไร ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วไหม เอ๊ะ ปล่อย ไอ้ยะ เอ๊ะ เดี๋ยว คุกอยู่ข้างหน้า What Box Please Name World ต้องไปทำอะไรบ้างวะจำไม่ได้แล้ว ไป ไป กระโดดไป กระโดดเข้าไป เข้าไป เข้าไปอ่ะ โล่งโล่งเลย มากมาก ละข้าง What? เออ F9 โอ้โห ตึน อ้าว เรียบร้อย อ๋อ โอเค อุ๊ย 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 สายหูฟังติด โอ้โห โคตรร้อนเลย อย่าบอกนะว่ามันจะดับอีกอะ ไม่ดับไม่รู้ เออ เออ จะเอาแล้ว ไม่นะ ไม่นะ ไม่ แกจะเข้ามาในกล้องฉัน มันไม่เป็นเจตนาอะไรมั้ง แถวนี้มั้ง ตรงนี้แหละ ใช่เลย ตรงนี้โน่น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 เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ ดาบอย่ารู้เหรอ ดาบอย่ารู้เหรอ จุ๊บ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 จ้า ฟันต้นไม้เล่นดีกว่า What the เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยต้นไม้ไม่พัง ไม่จัด ปับเข้าให้ เออก็พังอยู่นี่วะเออติดหัวติดหัวติดหัวช่วยด้วยเออ อะไร อะไรอะไร PVP ก็ไม่ได้เปิดโอ้ยอะไรอะไรเออ แต่กระโดดขึ้นมาบนต้นไม้ได้อะ เพื่ออ๋อ อือฮึ ไปจวบจ้า ถ้ามีตังจะทำห้องเก็บเสียงนะ เออ มาแล้วฝนก็จะตกอีก แน่นอนว่าบ้านใครๆก็ต้องปิด เฮ้ย เฮ้ยน้ำมัน น้ำมัน มันคือใครกันเนาะ เฮ้เฮ้พระเหรอฝนพระเหรอ อันนั้นมันเนี่ย นั่นมันคือ นารูโตะซาสึเกะปัง ไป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 ตีมัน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 ตีโอ้ วู้ เกือบไม่รอดแม่ เกือบไม่รอดแล้ว ใครมันจะไปอยู่วะ ไม่อยู่หรอกเว้ย ไม่อยู่หรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าใช้หมัดพระ ตายแน่นอนเองอ่ะเองตายแน่ ข้าดูเจ้าไว้อยู่ โอเค แจมปิดไปเลยไม่ตาย ไม่ตายก็บ้าแล้วเว้ย มันมาแล้ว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  มันมาแล้วมันมาแล้วปั๊บเขาให้ โอ้ยแล้วใครมันมาตี ไอ้นั่นเหรอ ไม่อย่าใช้หมัดพระ อุ้ย เฮ้ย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 ไม่ เกือบตก <laughs> เฮ้ยดาบจะรู้เหรอเนี่ย มันชื่ออะไรวะไม่รู้ ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวเราไปช่วย มาแล้วเราเปิดหาคี อาจารย์ อู้อู้อู้ต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาต่อหน้าต่อตาเลย ต่อหน้าต่อตาเลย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  ต่อหน้าต่อตาเลยต่อหน้าต่อตา ไม่ โดนหมัดพระโจมตีใส่ ตาย เยี่ยมไปเลย อยากตีแชงโค้ดอ่ะใครที่แบบเข้าไปได้ ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ออกมา ถ้าไม่ออก ถ้าไม่ออก <laughs> เอานี่ไปกินหน่อย ปั๊บเขาให้ ไม่โดนใช่ไหม ตก อย่า ไม่เป็นไร มันมีหน้าต่างเข้าก็ โอ้ เกลียด เกลียดเกมนี้ที่สุดเลย โอ้ลายตา มันมองจากกล้องไง มันลายตาเนี่ยมันมองจากกล้อง
มองจอไหนอ่ะ
พี่มองจากกล้องไงอ่ะ เอ้ยกล่อง แล้วก็ครบผม เอาท็อตมานะ หยุดนะทำไมไม่ได้ท็อตล่ะเนี่ย อ๋อทำการเผาไปแล้วเอ้ย เผาไปแล้วเหรอ เผาไป ใช่ เผาไปแล้วแต่ เผาไปแล้วเผาไปแล้วเผาไปแล้ว เผาไปแล้ว เอื้อล้ม แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เมา มองชัดสักที เอ้ยเอาแล้วเอาแล้วกล้องอย่าเบลอนะ มาดิเจ้าลิงเนี่ย กล้องเบลอ ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ กับผม ตุนตัง Channel นะ อย่าลืมล่ะ ยังไม่จบนะ ยังไม่จบ ยังไม่จบ มับเขาให้ นี่มันลูกครึ่งของดาบโยรุนี่หว่า โอ้ ไม่ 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 มานี่ดิ ไอ้ลิงหน้าโง่ นี่ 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 เปิดฮาคิยังวะ เปิดแล้ว โอ้ย ไอ้ โอ้ มับ เฮ้ สมน้ำหน้า อ๋อ มาแล้วเหรอ ไม่ กล้องเบลอ ไม่แตะนะ ไม่แตะนะ แค่นี้เอง ไม่ยากเลย เฮ้ย <laughs> เฮ้ย <laughs> แล้วเสียงตดในเกมมาแต่ไหน ในนั้นมีตดด้วยเหรอ มาเลย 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 ทุบดิ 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 วิ่ง ชวับ นี่มันลูกครึ่งของดาบโยรุชัดๆ เลย กดสกิล X ไปรัวๆ มาเลย ปั๊บ เขาให้หนึ่งดอก เยี่ยม สกิล 4 เอาไปกิน เห็นไหม กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว ไม่นี่หว่า เยี่ยมเลยกลับมาแล้ว มัง ไม่ตายเว้ย ไอ้โง่ หนี ไปไปโอ้เฮ้ยทำไมมันพุ่งแรงจัง พุ่งแรงมาก เอ๊ะ พุ่งเหรอ นี่มา มา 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 เอ้ย เนี่ยมันพุ่งรัว มับเข้าให้ มับเข้าให้ด้วย เฮ้ย มาดิ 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 กดไลค์ให้หน่อยนะครับ กด subscribe ด้วย กดติดตาม กดกระดิ่ง ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย เออเฮ้อเออเฮ้อไม่ตายเว้ย ไอ้เงะ ยูฮูตายแล้ว ดิฮู F N ไปเลย โอ้ทุกคน ผมจะพูดอะไรให้ฟังอย่างหนึ่ง เปลี่ยนเกมได้ไหม <laughs> เอาแล้ว ก็ได้นะ เอาละไม่กดผิดอ๋อจำลองการเป็นจิ้งเหลนเนี่ยนะ จิ้งเหรอเปลี่ยนเกม
กี่นาทีแล้วกี่นาทีแล้วมันยาวเกินแล้ว
ไม่เอาแล้วก็ช่างมัน อ๋อ อะไรเนี่ย มีอาวุธอะไรบ้าง หนึ่งดาบสองหนังกระติกสาม ไม่เห็นมีลูกกับพีจีเลย โอเค สี่ไอ้สี่นี้เหมือนน่าจะเคยเล่นอยู่นะ ไม่ โอ้วนี่มันอะไรเนี่ย ต้องมาประกัวอีก ใช่ แหมอย่ามาคิดเลยนะว่าจะซ่ากับฉันได้อ่ะ โฮ่โฮ่ แกคิดว่าแกจะปะซ่ากับฉันได้เหรอ ไม่มีวันน่ะ เปล่าประโยชน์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  เปล่าประโยชน์ จึ๊บแล้วก็กระโดดขึ้นมา แค่เนี้ยไม่เห็นจะยากเลย ก็แค่ปากกัวเลย โอเค ก็ได้ ยากก็ยาก ยากก็ยากอ่ะ เอ้ย เหมือนจะมีความคิดที่ดีอย่าง โอเคได้ แยกส่วนเลยเหรอ อะ โอ้ยแล้วก็มาเกิดชั้นสามอ่ะ กระโดดไปเลย เออนี่ไม่ยากเลย ต้องปากกัวเท่านั้นนะ เกือบตก เก็บปวดที่ปัง แม่ตับด้วยทาไข่ ใครเคยฟังก็ไปฟังได้นะ ดักปีสกา พอละพอละพอละไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ซึ่งเกมนี้ก็เป็นเกมที่สนุกมาก สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ยูฮู